ที่ดินโฉนดวิวภูเขา ราคา สองแสน กว่าๆ ใครที่สนใจอยากจะปลูกบ้านพักตากอากาศ บรรยากาศดีๆ ไม่ไกลกรุงเทพ อย่าพลาดคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องการจากเพจที่ดินมั่นคงนะคะ ที่ดินที่การจะพาไปชมในวันนี้ ชื่อแปลงสุขธนาวิว เฟสสิบ อยู่ที่ตำบลพลับพลาไชย อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่ดินแบ่งขาย ราคาที่สามารถจับต้องได้ ไฟฟ้าประปาเรามีให้หน้าแปลงเช่นเคยค่ะ จุดเด่นของเฟสสิบนี้นะคะ เราพยายามจัดสรรเนื้อที่ให้มีหน้ากว้างที่สุด เพื่อให้คุณลูกค้าสามารถมองเห็นวิวภูเขาได้อย่างเต็มที่ และถนนในโครงการก็เป็นถนนสาธารณะกว้างถึง แปด เมตร ขับรถเข้าหรือถอยรถออกก็สะดวกสบาย มีทั้งหมด หก ล็อก เริ่มกันที่ล็อก ดี หนึ่ง ล็อกนี้เป็นแปลงมุมอยู่หน้าโครงการ ติดถนนทั้งสองด้านเข้าออกสะดวก ล็อกนี้เหมาะกับคนที่ชอบหน้าแปลงกว้างๆ เพราะหน้าแปลงกว้างถึง หกสิบห้า เมตรเลยค่ะ เนื้อที่ หนึ่ง ไร่กับ สิบเจ็ด ตารางวา ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถัดไปเป็นล็อก ดี สอง ล็อกนี้หน้าแปลงกว้าง ห้าสิบเก้า เมตร เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ต่อไปเป็นล็อก ดี สาม และ ดี สี่ หน้าแปลงกว้าง ยี่สิบเก้า เมตร ลึก ยี่สิบเจ็ด เมตร รูปแปลงเนี่ยแทบจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยค่ะ ทั้งสองล็อกเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ราคาเบาๆต่อล็อกเพียง สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดในโครงการเลยนะคะ ส่วนล็อก ดี ห้า เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท และสุดท้ายล็อก ดี หก เนื้อที่ หนึ่ง ไร่ ราคา สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ถ้าถามว่าชอบล็อกไหน ส่วนตัวการชอบล็อก ดี ห้า กับ ดี หก ค่ะ เพราะรู้สึกว่ามองจากตรงนี้จะเห็นวิวภูเขาชัดเจนมาก และเป็นล็อกด้านในสุดให้ความเป็นส่วนตัวสูงค่ะ ที่ดินแปลงนี้จะซื้อไว้อยู่อาศัย สร้างเป็นบ้านพักตากอากาศเล็กๆสักหลัง ทำโคกหนองนา เอาไว้พักผ่อนในช่วงวันหยุด หลีกหนีความวุ่นวายจากกรุงเทพก็เหมาะค่ะ ยิ่งบรรยากาศในช่วงเช้านะคะ สดชื่นมากๆค่ะ หรือใครที่ชอบชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็น ลองเข้ามาชมบรรยากาศก่อนได้นะคะ รับรองว่าต้องตกหลุมรักโครงการนี้อย่างแน่นอนค่ะ ใกล้ๆกับที่ดินก็มีร้านค้าชุมชน เดินทางเข้าอำเภออู่ทองเพียงแค่ สิบห้า กิโล มีทั้งโรงพยาบาล ธนาคาร ร้านสะดวกซื้อ โลตัส ปั๊มน้ำมัน เค เอฟ ซี คาเฟ่สวยๆ ถ้ามาจากเซ็นทรัลเวสเกต เดินทางเพียงแค่ หนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วค่ะ หากใครสนใจที่ดินแปลงนี้ ติดต่อคุณอินได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สอง สี่ สี่ ห้า ห้า หก เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้การขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ